กลับเข้าสู่เกาะกระแสข่าวในช่วงของการสนทนาค่ะ ซึ่งวันนี้อย่างที่พี่ก๊อฟเกริ่นไว้ตั้งแต่ต้นรายการนะคะ ว่าเราจะมีการพูดคุยกับแขกรับเชิญ ซึ่งก็คือท่านขนส่งจังหวัดภูเก็ต คุณธีรยุทธ์ประเสริฐผลนะคะนั่งอยู่ข้างๆพี่ยาแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับหัวหน้าครับ
ขอต้อนรับนะคะสู่รายการเกาะกระแสข่าวนะคะ
รอบที่ 3ถ้าผมจำไม่ผิดหัวหน้าเป็นแขกประจำของผมเหมือนกันเวลามีอุบัติเหตุ
อ๋อ ค่ะ
รวมไปถึงเรื่องของการประมูลเลขสวย
ค่ะ
เดี๋ยวมีอีก
แต่ว่าประเด็นที่เราจะคุยกันวันนี้เนี่ยเอาเล่าข่าวให้ฟังก่อนว่าเรื่องอะไรยังไงคะ
ครับ เราข่าวก็คือผมว่าท่านผู้ชมทางบ้านคงทราบเรื่องของอุบัติเหตุล่าสุดนะครับเรื่องของรถบัสนะครับบรรทุกนักท่องเที่ยวชาวจีน ทั้งหมด18คนรวมคนขับไกด์20นะครับเกิด
ค่ะ
หลุดโค้งหรือจะเรียกว่าตกเขาหรืออะไรก็ตามนะครับทางลงเขากะตะนะครับตรงนั้นเรียกโค้งสตอที่เราเรียกกันภาษาชาวบ้านในพื้นที่ทำให้มีผู้เสียชีวิต3รายเป็นชาย1หญิง2นะครับเสียชีวิตโดยการหลุดออกมาจาก
ค่ะ
ตัวรถเนื่องจากสภาพรถนี้พุ่งตกลงมาค่อนข้างสูง จนเป็นเหตุให้มีผู้เสียชีวิตดังกล่าวนะครับจนหลายคนก็ไปพูดว่า รถ สภาพไม่ดี
อืม
เพราะทุกคนเห็นสภาพรถ ว่ามันเก่า
ค่ะ
แล้วก็บ้านนี่ครับรถจะเก่าแล้วก็สภาพพื้นที่บ้านเรามีความลาดชันสูงใน2จุดใหญ่ๆ
ค่ะ
คือป่าตองกับกะตะ จนเป็นมูลเหตุให้มีผู้เสียชีวิตก็คือนอกจากคนขับก็อยู่นะครับไม่ได้หลบหนีอะไรก็สามารถพูดคุยได้แล้วก็บอกว่าไม่สามารถเบรกได้
อือฮึ ค่ะ
เนื่องจากว่าน่าจะไม่มี หม้อลมลมในหม้อน่าจะหมดนะครับสภาพนี้นี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นล่าสุดผมว่าท่านผู้ชมทางบ้านคงรู้ เรื่องเหตุการณ์นี้ดีแน่นอนทำให้เฟซก็ดีหรือโลกโซเชียลมีเดียเนี่ยถูกนักเลงคีย์บอร์ดอัดกันกระจายโดยเฉพาะเรื่องของ
ค่ะ
การตรวจสภาพรถหรือยานพาหนะที่ใช้ในปัจจุบันว่าทำไมขนส่งอะไรอะไรก็ตามนี้นะพุ่งขนส่งหมดแหละ <laughs> ขนส่งนี่ท่านผู้ชมไม่ใช่บขสนะคือขนส่งจังหวัด <laughs> พุ่งตรงเลยเนี่ยทำไมขนส่งไม่ดูแลไม่ตรวจสภาพมันเกิดเหตุซ้ำซากนู่นนี่นั่นโห ในโลกนักเลงคีย์บอร์ดเนี่ยใส่กันยับพุ่งมาที่อย่างเดียวเลยที่ขนส่งเขาไม่พุ่งไปที่ผู้ประกอบการเลยนะ
ค่ะเออจริงๆซึ่งจริงๆแล้วมันคือ
เขาพุ่งมาหาหัวหน้าเลย แล้วรู้ว่าเราจะจัดรายการวันนี้โดยเฉพาะเฟซผมเนี่ยเข้ากันไป <laughs> ฝากด้วยนู่นโอ้โหเต็มเลย
คุณผู้ชมถ้าอยากจะฝากหลังไมค์นะคะ 081-894-5477
0 195477 ส่วนถ้าหน้าไมค์อยากจะโฟนอินก็
ใช่ครับ
076-212-921 เพราะว่าท่านขนส่งบอกแล้วว่าไม่กลัวหรอกว่าถ้ากล้ามาออกรายการนี้
ไม่กลัว ท่าน ผู้ชมมีอะไรผมว่าโฟนอินถามหัวหน้าเลยใช่
ท่านให้คำตอบได้หมดท่านให้คำตอบได้หมด
เข้าได้เลยครับ
คือถ้าถามผมผมก็ต้องไปถามหัวหน้าถ้าวินาทีนี้ ท่านผู้ชมสงสัย และดูอยู่ โฟนอินมาเลยครับถามเลยท่านตอบเองถ้าไม่ตอบผมลุกไปตัวใครตัวมัน <laughs> ผมเชื่อหัวหน้าผมออกผมไม่ได้มโนกับท่านหรอกให้ท่านผู้ชมสงสัยแล้วถามท่านโดยตรงให้ท่านตอบสดๆเลย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวหาว่าเอ้ยก๊อฟจัดรายการมามโนมาอิงหัวหน้าได้เลขสวยบอกไม่เคย
ถ้าหลังไมค์ก็ 076 21 หน้าไมค์นะ 076-212-5921 หลังไมค์ก็ 081-894-5477 ทีมงานขึ้นไว้ให้แล้วเรียบร้อยแต่ว่าที่เราอยากจะถามก่อนเลยก็คืออย่างที่พี่กอฟพูดเมื่อกี้ว่าใครเห็นภาพปุ๊บ
ครับ อืม
ก็จะดูที่สภาพรถก่อน
ครับ
นะคะในความเป็นจริงกระบวนการอย่างที่ขนส่งเข้ามาเกี่ยวข้องในเรื่องของการตรวจเช็คเนี่ยกระบวนการจริงๆของจริงคือมันทำกันยังไงกระบวนการเป็นยังไงคะ
อยากจะเรียนอย่างนี้นะฮะว่ารถบัสในจังหวัดภูเก็ตจริงๆที่จดทะเบียนตามสถิติของเราเนี่ยมีประมาณ750
ค่ะ
กว่าคัน
อืม
ค่ะ
นะครับ เมื่อปี 5556 นี่ยังอยู่ที่ 400 นะครับ
อืม
5 6
แต่มาพอมา 57หรือปี
โอ้ขึ้นมา
57เนี่ยจะมีการเปลี่ยนรถ ประมาณ 300 กว่า จากบริษัทใหญ่ๆบริษัทจีนนะฮะ
ครับ
เขาเอารถเข้ามาเองอย่างอันสิ้นที่เราเห็นนะ
อ๋อ
ค่ะ
รถใหม่นะฮะเมื่อก่อนเขาก็ใช้รถนอก
อืมอืมอืมสิ้นรถใหม่ใช่ครับ
แล้วก็ตอนหลังนี้ก็มาของ ที่เราเห็นก็ไทลี่
อือฮึ
เขาก็เอา
ไทลี่ของจีน
รถของเขามายิ่งปีนี้เนี่ย
เอามานี่หมายถึงว่าเอามาจากกรุงเทพเหรอฮะ
เอามาจากนู่นเหรอคะ
เขาจะมีรถ5 ปีที่ของบขส.
อ๋อ
ชุดแรกนะฮะเมื่อปี 57เนี่ยเขาเอาเข้ามาแทนซึ่งเขาบิ้วมาแต่รถ5 ปีไม่ใช่รถเก่านะฮะ
อืม
เป็นรถที่ทางบขส.เขา ปลดระวาง
อืมแต่เขาก็เอาก็คือเอามา renovate
รีโนเวทใหม่
ทำใหม่ 5 ปีแล้ว
แต่ รถสภาพ5 ปีนี้ยังดีอยู่
ครับ
นะครับชุดแรกแต่ว่าชุดที่2ปีนี้เพิ่งบรรจุไป33คันเป็นรถใหม่ทั้งหมด
ครับ
ค่ะ
ใหม่นี่หมายถึงว่าป้ายแดงเลยอ๋อ
เพราะ ป้ายแดงเลยสั่งมาจากเมืองจีนนะฮะซันลอง
ครับ
เพิ่งตอนนี้กำลังตรวจสภาพอยู่ อีก33คันเราจะเห็นวิวัฒนาการของผู้ประกอบการในจังหวัดภูเก็ตว่าพอเวลาเขาสามารถทำได้เนี่ยเขาจะเอารถพยายามเอารถใหม่เข้ามา
ครับ ไม่
แล้วเ
ค่ะ
อยากให้เกิดปัญหา
ป็นของเขาเอง เพราะมันเขาก็กลัวปัญหาพวก เกิดปัญหาที่หนึ่ง ก็เขานั่นแหละที่ต้องรับผิดชอบเพราะฉะนั้น
ใช่
อย่างบริษัทใหญ่ๆที่เขาสามารถเปลี่ยนได้เขาก็เปลี่ยน
ครับ
ในปีนี้เนี่ยเราจะเห็นว่า ทัวร์รัสเซียจะหายไปเลย
อืม
โอ้ใช่
เหลืออยู่ประมาณ 20% อย่างเพกัสอย่าง
อือฮึ
ไซยามา
ครับ
และอย่างแทสเนี่ยมันก็เริ่มเดี๋ยวจะหายไปหมด น่าจะเหลือแต่ทัวร์จีน
อืม นั่นเป็นเรื่องของสภาพของการท่องเที่ยวใช่ไหมครับ
ครับ แล้วเรามาดูในเรื่องของรถจากนอก700คันนี้ตรวจที่ผมแน่นอน
อืม
อืม
จดในจังหวัดภูเก็ตต้องตรวจภูเก็ตส่วนใหญ่ก็วิ่
ครับ
งภูเก็ตพังงากระบี่
อืม
อย่างมากก็อยู่โซนนี้นะฮะ แต่จะมีอยู่ชุดหนึ่งนะครับที่เป็นบริษัทเล็กๆบริษัทนำเที่ยวไม่ใช่ผู้ประกอบการขนส่งนะ
อ๋ออ่าอ่าอ่า
เป็นบริษัทเล็กๆซึ่งมีอยู่ตอนนี้ที่ผมสำรวจได้ประมาณ60ถ้า
60
ที่ข้อมูลผมนะแต่จริงๆแล้วต้องเป็นข้อมูลของท่องเที่ยว
อ่าอ่าอ่า ครับใช่ครับถ้าเป็นของทะเบียน
ใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ที่ผมสำรวจไปที่เขาใช้รถอยู่เนี่ยประมาณ60แล้วเป็นรถของตัวเอง
อือฮึ
ค่อนข้างจะน้อย
อ๋อหมายถึงรถเช่าใช่ไหมฮะ
อืม
ครับเป็นบริษัทเล็กๆนะครับ
อือฮึ
แต่บางบริษัทก็มีเยอะรถเยอะเหมือนกัน
ครับ
อย่างของไทยมอร์นิ่งอ่ะขอเอ่ยชื่อนะที่เกิดเรื่องเนี่ย
ครับ
ไทยมอร์นิ่งนี่เขามีรถ30กว่าคัน
ค่ะ
อือฮึ
นะครับเป็นรถที่ปลดระวางมาจากบริษัท OA กรุงเทพ
อืมกี่ปีแล้วครับหัวหน้าปลดระวางมานี้
ปีหนึ่งประมาณปีหนึ่ง ซึ่ง
ไม่คือรถสภาพที่บริษัทเก่าเขาใช้เนี่ยผ่านการใช้มากี่ปีแล้ว
ผมไม่ทราบเพราะว่ารถพวกนี้เนี่ยไม่ผ่านขนส่งเลย
อ๋อ
เข้ามาจากกรุงเทพ
อ๋อทะเบียนถึงกรุงเทพมหานคร
ครับแล้วปัจจุบัน
ก็แวะไม่ได้ตรวจที่นี่ถูกไหมฮะ
ไม่ได้ตรวจที่นี่ แล้วก็คืออย่างนี้ พอเขาลงมาเนี่ย เขาก็ยังไม่ขออนุญาตประกอบการขนส่ง
ครับ
ก็ยังใช้ของบริษัท OA
อ๋อบริษัทเดิม
ของเดิมอืม
ครับตอนนี้เกิดเรื่องเนี่ย คนที่รับผิดชอบก็คือบริษัท OA
ใช่
นะครับในฐานะผู้ประกอบการขนส่งอย่างไทยมอร์นิ่งเนี่ยก็คงจะ พ้นไปนะฮะ
เขาไม่มีชื่ออยู่ใน
ไม่มีชื่ออยู่ในสารบบครับใช่
การรับผิดชอบอยู่แล้วใช่ใช่
เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเราจะเห็นว่าถ้าเป็นรถที่มาจากข้างนอก
อือฮึ
เดือนที่แล้วเกิดเหตุ3ครั้ง
ครับ
นะครับแต่ไม่มีผู้เสียชีวิต
อ่าใช่ใช่
ไม่มีผู้บาดเจ็บด้วยถึงไม่เป็นข่าว
เนี่ยเสียหาย
นะครับลงที่วัดสุวรรณคีรี
ใช่ครับ
ไอ้ตรงนั้นเนี่ยก็หนึ่งเป็นรถมาจากสายช่วงตรุษจีนนะ
อือฮึ
อืม
ครับ พอรถมันไม่มีก็ไปเอารถสายกระบี่ระนองมาวิ่ง
อ๋อใช่อันนั้นเป็นรถ
ซึ่ง เราจะเห็นอย่างนี้นะฮะโดยสถิติแล้วที่มีปัญหาในเรื่องลงเขาเนี่ย
โดยสาร
จะเป็นหนึ่ง ไม่ใช่สภาพรถสภาพรถเป็นเรื่องรองนะ คนขับรถ
ไม่ชินเส้น
อืม
ความชำนาญในเส้นทาง
ทางเนี่ย อ๋อ
ตรงนี้เป็นเรื่องใหญ่
แล้วอย่างกรณีนี้ที่เกิดเนี่ยครับหัวหน้า คนขับรถเนี่ย เมื่อหัวหน้าบอกไม่ชินเส้นทางหรือไม่ชำนาญเส้นทางเขาไม่ใช่คนในพื้นที่เรา หรือยังไงฮะขอทราบไหม
ก็ ส่วนใหญ่ที่เกิดขึ้นผมว่ามากกว่า 60% ที่ของอุบัติเหตุเป็นคนที่
ที่ไม่รู้เส้นทาง
คือไม่ชำนาญเส้นทาง
คือไม่รู้โค้งไม่รู้นู่นนี่นั่น
คือเขาป่าตองเนี่ยมันทางขึ้นชัน
ครับ
ทางลงตลอด
ใช่
ค่ะ
แล้วต้อง ลงยาวด้วย
ใช่ครับ
นะแล้ว
ในเรื่องของการใช้เบรกใช้อะไร
ปลายสุดท้ายคือ หักศอกเลย
ใช่
แล้วตรงนี้เป็นจุดที่เกิดอุบัติเหตุ
อย่างกรณีของโค้งสตอเนี่ยครับ
อย่าง โค้งควนสตอเนี่ยก็เหมือนกัน
เหมือนกัน
คือมันลงยาวแล้วหักโค้ง
ใช่ตอนลงเนี่ยเขาจะโค้งตัดเลย
โค้งหักศอกเลย
ใช่ฮะใช่แต่อันนี้พุ่งลงมาเลย
เพราะฉะนั้นตรง ครับเพราะจุดนี้เป็นจุดที่ผมมาอยู่ในจังหวัดภูเก็ตเกิดครั้งที่3แล้วมีคนตายทุกครั้ง
ครับ ตรงนี้เหรอฮะ
ครับตรงนี้เลย
อืม
แท็ก
แต่เป็นรถบัสนี่ครั้งที่เท่าไหร่ที่ 3 เหมือนกันเหรอฮะ
ครั้งที่ 3 ครับ ครับที่ผมอยู่ในจังหวัดนี้นะตั้งแต่ปี
อืม
42 4ตั้งแต่นับตั้งแต่นั้นมา
อ๋ออ๋อนี่ออกเป็นครั้งที่3ที่หัวหน้า
คือมันจะเป็นครั้งที่ 3ที่ใหญ่ๆที่คนลงแล้วตายแน่นอน ตรงนี้มีคนตายแน่นอน
ใช่ โอ้ทั้งสาม
เพราะมันเป็นเหว นะครับแล้วลักษณะคือลงแล้วไม่เบรก
อือฮึ เป็นรถบัสทั้ง3เลยใช่ไหมฮะที่หัวหน้ากล่าวถึง
ทั้ง 3เลยแล้วเบรกไม่เบรกเลยนะ
พุ่งลงมาเลย
ชนกาดเร็วแล้วก็ตกลงไปเลย
ตบราวเหล็กลงมาเลย
คือ
หักโค้งไม่เข้า
ไม่ชำนาญเส้นทางใช่ค่ะ
ใช่
หักโค้งไม่เข้า
นี่ถ้าอย่างกรณีนี้ถ้าไม่มีต้นไม้ใหญ่นั้นหนักผมว่าเกือบทั้งคันนะ
แล้วคือ หนัก บ้านข้างล่างด้วย
ใช่ ดีนะมีต้นไม้ใหญ่ตรงนั้นนะถึงเสียชีวิตแค่ 3ถ้ามิฉะนั้นถ้าไม่มีต้นไม้ใหญ่คุณนกลงไปถึงล่างอย่างที่หัวหน้าบอก
ไปติดตรงใช่
ไปถึงบ้านหลังนั้นเลยที่อยู่ด้านล่าง
ลงไปถึงหนึ่ง
แล้วข้อเท็จจริงอีกเรื่องหนึ่งก็คือคนขับเนี่ยเพิ่งขึ้นขับรถคันนี้วันที่2
โอ้โห
คนในข่าวนี้ใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
อืม
วันที่2
ก็คือหนึ่งไม่มีความชำนาญกับรถก็อยู่แล้วหนึ่งและไม่มีความชำนาญเส้นทางเข้าไปอีก
เส้นทาง
โอ้โห
แล้ว ผมเชื่อว่างานนี้ ประมาทแน่นอนใช้ความเร็ว แล้วพอถึงโค้งแล้ว
คือลงมาไม่ได้ดูเลยมันจะโค้งจะหักศอกหรือไม่ก็คือไม่รู้ถ้าคนในพื้นที่เขารู้ว่ามันต้องผ่อนยังไงลงยังไง
เอาไม่อยู่ ใช่ ใช่
คือกรณีนี้หัวหน้ามองว่าไม่เกี่ยวกับรถเลยใช่ไหมครับ
มันก็อาจจะมีเกี่ยวบ้างนิดหน่อย
แต่เพียงว่าแล้วเขาหัวหน้าพอทราบไหมฮะเขาให้เหตุผลอะไรว่าเขาเบรกไม่อยู่หรืออะไรฮะ
เขาบอกว่าเบรกไม่อยู่ไง
อ๋อส่วนใหญ่ออกมารูปนั้นตลอด
ตอนให้ เพราะว่ามันก็ต้องโทษเอนจินอ่ะ
<laughs> ใช่
เพราะใครจะโทษตัวเองไม่มีใครโทษตัวเอง
ใช่ใช่ อย่างนี้ครับโอเคแหละอย่างเรื่องอุบัติเหตุอย่างที่หัวหน้าบอกมี2ประเด็นหลักๆคือ1ตัวเองประมาท2ไม่ชำนาญเส้นทางแต่อย่างนี้ครับหลายคนก็ฝากคำถามมาถึงว่า มาตรการในการตรวจสภาพรถซึ่งหลายคนมองว่ารถบัสอย่างที่หัวหน้ากล่าวมาถึงว่าถ้าเป็นทะเบียนกรุงเทพเนี่ยมันตรวจจากนู่น
ครับ
แต่ทะเบียนที่ภูเก็ตเนี่ยตรวจจากบ้านเราแต่ที่ผ่านมาเนี่ยมันก็จะมีรถทะเบียนภูเก็ตบ้าง
ค่ะ
ป่าปลายที่เกิดอุบัติเหตุอย่างเขาลงเขาป่าตองก็มีบ้างก็อย่างที่ทุกคนบอก หัวหน้าก็ยังบอกเลยเขาไม่โทษตัวเขาหรอกเขาโทษ engine ก็คือโทษเครื่องยนต์
อือฮึ
โทษสภาพรถแต่ที่ผ่านมาเนี่ยขนส่งจังหวัดมีมาตรการในการคุมเข้มเรื่องพวกนี้ที่หลายคนบอกมีการตั้งด่านร่วมไม่ให้รถ ผมไม่รู้แล้วนะวันนี้ข้อสรุปมันได้อย่างไรครับที่ว่าถ้ารถไม่ให้ขึ้นในช่วงเวลาไม่มีแล้วใช่ไหมฮะ
มียังมีอยู่ครับ
เอายังมีอยู่ใช่ไหมฮะ
คืออย่างนี้ไอ้เรื่องมาตรการ6 โมงถึง9 โมง4 โมงถึง6
ครับ
โมงเย็นนะฮะ
ใช่ครับ
ค่ะ
ความจริงแล้วเนี่ยเป็นประกาศตอนนี้ประกาศในราชกิจจาแล้วนะฮะ
อ๋อประกาศใช้แล้ว
แต่ว่าผู้ประกอบการ ขนส่งเนี่ยเขามีปัญหาในเรื่องของการเดินรถไงเรื่องแขกของเขา
ค่ะ
อ๋อในการรับส่ง
ก็ ครับเพราะว่าเขาอ้างเขาคือจริงๆขาขึ้นมาจากป่าตองไม่มีปัญหาครับ
อ่า
อืม
นะฮะแต่ขา
ใช่
ค่ะ
ไป
ใช่
อืม
เข้าป่าตองเนี่ยเป็นขาที่มีปัญหามาก
เวลา
เพราะฉะนั้น ทาง ตำรวจเนี่ยจะผ่อนผันในช่วงเช้าที่จะไปสนามบิน
อืม
แต่ขาเข้าเนี่ยเราไม่ให้
ส่งออก อ๋
อืม
ตำรวจเขาไม่ให้แต่เราจะผ่อนผันที่ออกจากป่าตอง
อ จากพื้นที่ท่องเที่ยวของเราเนี่ย
ไปสนามบิน
ไปสนามบิน
ตรงนั้นเราผ่อนผันเรื่องเวลาเพราะว่าต้อง
อ๋อแต่ถ้ามาจากสนามบินจะขึ้นเนี่ยเราไม่
ไม่ให้ขึ้นจนกว่าจะ9
ได้
โมง
กี่พื้นที่ครับคุณนะครับ
เฉพาะป่าตอง
เฉพาะป่าตองใช่ไหมฮะ
เพราะเหตุ
แล้วกระตานี้ไม่มีอะไร
กระตะไม่มีอะไรครับ ยิ่งขาเข้าเนี่ยขาขึ้นไม่มีปัญหาเลย
ขาขึ้นเนี่ยไม่มีแล้ว
แล้วขาล่องเนี่ยหมายถึงขาออกจาก
จาก
กระลนเนี่ยมันจะมีปัญหาตรงนั้นแหละที่เดียวนะครับที่เดียวแล้วทุกครั้ง
โรงแรม ใช่ ก็คือสรุปแล้วป่าตองเนี่ย เรายังควบคุมเรื่องของเงื่อนไขเวลาอยู่นะครับก็คือกี่โมงบ้างครับหัวหน้า
อยู่ ครับยังอยู่ 6 โมงถึง9 โมง
6 โมงถึง9 โมงเช้าก็คือจากสนามบินจะจากไหนก็ตามที่จะขึ้นไปป่าตอง
ที่จะขึ้นเข้าป่าตองนะฮะห้าม จากทุ่งทองที่จะขึ้นป่าตอง
ช่วงเย็นนะครับ
ช่วงเย็นก็4 โมง4 โมงถึง6 โมง
4 โมงถึงโมงถ้ามีผู้ชมเห็น ในห่วงเวลาเนี่ยมันขึ้นมายังไงเนี่ยเขาจะทำไงอะครับ
อืม
ก็แจ้งตำร
แจ้ง
วจจริงๆตรงทุ่งทองนั้นเขาก
ตรงด่านสี่แยกสีกอนะครับ
็ ครับ แล้วในช่วงสงกรานต์หรือปีใหม่เนี่ย
นะฮะ
เราจะไปตั้งด่าน
ร่วม
ร่วมตรวจสารเสพติดตรวจแอลกอฮอล์ครับ
เฉพาะเทศกาลใช่ไหมครับ
เพราะเราจะทำทุกวันไม่ได้เพราะเรากำลัง
ใช่ กำลัง
อ่ะแล้ว
เจ้าหน้าที่
คนอีก
ถ้าเกิดว่า
เราไม่
เนี่ย
ถ้าเกิดเขาเลี่ยงเหมือนนกเนี่ยเลี่ยงที่จะขึ้นเส้นด้านป่าตองไปออกด้านกะตะ
ก็ไม่ว่ากันเขา
อ๋อ
ก็ช่วงเวลานั้น
คือเรากำหนดเวลาเฉพาะด้านฝั่งนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
ฝั่งเดียว
อ๋อ
เพราะ
ฝั่งป่าตอง
ช่วงเช้าเนี่ยที่เรากำหนดเพราะว่า มันมีรถอื่นขึ้นเยอะ
ครับมีการใช้การ
ค่ะ
แล้ว
จราจร
การจราจรหนาแน่นมาก
อือฮึ
เฉพาะรถทัวร์นี้ก็เยอะละใช่ไหมฮะ
รถตู้
รถตู้โอ้โหรถตู้ไม่ต้องพูดถึงเลยเยอะมาก
เยอะมาก ผมมาไปวันที่แผ่นดินไหวอะผมไปตรวจพื้นที่ป่าตองโอ้โห ผมยังคิดว่าเฮ้ยเขาอพยพกันแล้วเหรอจริงๆไม่ใช่ <laughs> รถตู้ เยอะมาก
เคยมีอย่างนี้ค่ะตอนที่มีเหตุเกิดขึ้นบ่อยๆติดๆกันก็มีบางคนเคยโพสต์ในเฟซเนี่ยนะคะอาจจะมีเฟซบอกว่าเอ๊ะทำไมเวลาเราไปต่างประเทศเวลาไปพื้นที่ต่างๆที่เป็นที่เนินเหมือนยังพื้นที่ที่มีข้อจำกัดเยอะอย่างป่าตองทำไมของเขามีให้เราต้องเปลี่ยนรถสมมติเราไปนักท่องเที่ยวเปลี่ยนรถเป็นรถเล็กเงี้ย
อือหือ อืม อ๋อไปเปลี่ยนรถเล็ก อืม
ทำไมบ้านเราถึงไม่ทำอย่างนี้บ้างอย่างเงี้ยมองว่าอย่างนี้ค่ะ
เคยมีพูดคุยไหมฮะหัวหน้า
ค่ะ
คือจะเล่าให้ฟังว่าเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยเมื่อไม่ใช่อาทิตย์ที่แล้ววันศุกร์สองศุกร์ที่แล้วนะ
ครับ
เราคุยกันก็มีท่านรองธีรพลที่
ค่ะ
ครับ
เจริญแล้วก็มี น้องนก
อือหือ
ค่ะ
ของสาธารณสุข
อ่า
ค่ะ
แล้วมีปภ.
อือหือ
แล้วมีขนส่ง
ค่ะ
อืม
นั่งคุยกันว่าจะจัดสัมมนาวันที่
มีนานี้
30 ที่จะถึงนี้
วันจันทร์
ค่ะ
แล้วก็ทางปภ.เขาให้หัวข้อมาคือ1หมวกกันน็อก
ค่ะ
2เด็กนักเรียนเดินข้างถนน
ค่ะ
ความปลอดภัย
ครับ
3ความเร็วในจังหวัดภูเก็ต
ค่ะ
อืม
ในจังหวัด
อืม
แต่เรา ในฐานะที่ท่านธีรพล น้องนก
ลองตี
ค่ะ
ผมเคยทำงานมาตรงนี้เนี่ยมาตั้งแต่ปี
นกแหม
42 43 ไ
ทันกันหมดเลยสักคน
ค่ะ
อ้งานพวกนี้เนี่ยเราไม่เอาเราบอกเราไม่เอา
อืมไม่มีอะไรเลยอ่ะ
ค่ะ
เราก็บอกจะเอาเรื่องนี้เรื่อง
อืม
รถตกเขาป่าตอง
อ๋อตกลงจะมาเรื่องนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ เราคุยกันแล้ววันนั้น
คุยกันก่อนที่จะมีเหตุ
คุย ก่อนอีก
ก็คือไปหยิบยกเรื่องรถบัสที่ลงเขาปะตอง
ใช่ ก็บอกว่า
แล้วตกลงได้เรื่องอะไรครับ
ก็เรื่องนี้แหละ
ก็คือ30จะมีการพูดคุยเรื่องนี้พูดคุยเรื่องอะไรฮะส่วนใหญ่
เรื่อง ตอน
ทางออกอย่างเงี้ยเหรอคะหรือว่า
เราจะเอาทุกกลุ่ม มานั่งสัมมนา
เสวนาโต๊ะกลมกันว่าเนี่ยผู้ประกอบการด้วยป่ะฮะผู้ประกอบการด้วยป่ะฮะ
หา จุดด้วยครับ ผู้ประกอบการขนส่งผู้ประกอบการทัวร์
อือฮึ
ผู้สื่อข่าว
อือฮึ
ค่ะ
แล้วก็ ท้องถิ่น
ค่ะ
อืม
ตำรวจ
อ๋อพวกอปทอือฮึ
พวกที่เกี่ยวข้องทั้งหมดเนี่ยเอามานั่งสัมมนากันว่าสาเหตุ
ครับ
อืม
ทางออกทางแก้ไขแล้วจะกำหนด
อืม
หลักเกณฑ์ยังไง
อือฮึ
ที่เราตั้งไว้คร่าวๆก็คือ1เรื่องจิตสำนึกของพนักงานขับรถ
อืม
นะ2เรื่องตัวรถ3เรื่องเวลา
ค่ะ
การขึ้นลง แล้วก็จะให้ฟังจากผู้ประกอบการว่ามีปัญหาอะไรบ้างแล้วควรจะทำยังไงเพื่อให้ไม่ให้เกิดปัญหาพวกนี้เกิดขึ้น เราจะกันไว้
อือฮึ
แต่มาเกิดเรื่องซะก่อน
จะ
จริงๆจริงๆนะฮะเรื่องนี้เราคุยกันแล้วว่าจะเอามารวมกัน วันที่
ค่ะ
อืม
30กำหนดวันเรียบร้อยแล้ว
ก็เท่ากับว่ามาเอาเรื่องของกระตะนี่มารวมอีก
นี่กลายเป็นว่าอันนี้
เพิ่มกระตะเข้าไปกับป่าตอง
เพิ่มมาอีกเคสหนึ่ง
หัวหน้าก็ต้องคุยเรื่องกระตะด้วยใช่ไหมครับ
คราวนี้ ท่านผู้ว่าวันที่30ไม่อยู่วันนี้ผมก็
อืม
ไปกับท่านรองตี รองธีรพลนะแล้วก็
ครับ
แขวงการทางแล้วก็ปภ.ด้วยไปนั่งคุย
โอ้เป็นเรื่องของเส้นทางด้วย
ก็คราวนี้ไปนั่งคุยกันท่านบอกว่าวันที่30ท่านไม่อยู่
อือฮึ
ท่านอยากจะอยู่ด้วยแล้วก็ร่วมสัมมนาด้วยครับ
อ๋อท่านผู้ว่าเหรอ
อืม
ก็เลยเลื่อนไปวันที่2
วันที่2 เมษายนเหรอคะ
ครับ2 เมษาย
อ๋อตกลงเลื่อนแล้วฮะ
นเลื่อนครับ
2 เมษาวันพฤหัส
ประมาณบ่ายท่านจะไปเปิดบ่ายแต่การสัมมนาจะมีอยู่ในช่วงเช้าช่วงเช้าจะเป็นเรื่องของหมวกกันน็อกความเร็ว
อืม อันนี้คือสัมมนาเพื่อหาแนวทาง
ครับ
หาสาเหตุแนวทางแก้ไขอย่างเงี้ยค่ะ
หาสาเหตุนะทาง
แล้วเพื่อจะมาเป็นข้อในการยึดถือปฏิบัติ
ร่วมกัน
ครับ
ใช่ไหมครับ
แล้ว
อันนี้จัดวันที่2 เมษาเวลาอะไรที่ไหนยังไงคะ
ตั้งแต่เช้า โรงแรม
ประชาชนเข้าได้ป่ะฮะหรืออะไร
ได้ฮะเราจะเชิญทุกกลุ่ม
ค่ะ
ประชาชนที่อยากรู้อยากไปฟังว่า
ว่าจะยังไง
จะเสด็จน้ำอย่างไร สรุปแล้วต้องปฏิบัติอย่างไร
2 เมษาตอนเช้าที่
ที่ไหนครับ หัวหน้า
ภูเก็ตการ์เด้น
ภูเก็ตการ์เด้นอ๋อ
อ๋อถนนบางกอก โรงแรมภูเก็ตการ์เด้นโอเค
ภูเก็ตการ์เด้น
ตั้งแต่ช่วงเช้าเลยนะคะ
ช่วงเช้านี่จะเป็นการสัมมนา3กลุ่ม2 กลุ่มในเรื่องของหมวกกันน็อกเรื่องของ
ค่ะ
เด็กนักเรียน
เด็กอ๋อที่หัวหน้าบอกที่เขาตั้งมา3 ข้อแรก
แต่ช่วงเย็นช่วงบ่ายเนี่ยท่านผู้ว่าจะเข้า
ก็ไปไฮไลท์อยู่บ่าย
ก็จะเป็นเรื่องนี้แหละ
เนี่ยเรื่องเนี่ย
ที่เรากำหนดกันไว้ว่าเราจะเชิญทั้งผู้ประกอบการขนส่งผู้ประกอบการ
ครับ
ท่องเที่ยว ผู้สื่อข่าว
อืม
ท้องถิ่นแกนนำชาวบ้านหรือประชาชนหรือใครที่เราเห็นว่าเกี่ยวข้อง
หัวหน้าดูแนวโน้มและการเสวนาโต๊ะกลมครั้งนี้ จะได้อะไรที่มันสามารถเอามาปฏิบัติจริงได้บ้างในความรู้สึกของหัวหน้าเองในฐานะที่คร่ำวอดอยู่เรื่องพวกนี้
อืม มีเขามีตุ๊กตาตั้งไว้ไหมคะว่าแบบหรือจะใช้อย่างนี้หรือจะใช้อย่างนี้หรือจะใช้อย่าง
ใช่
มี
นี้
หัวหน้ามีคิดว่านั่นมันน่าจะทำอย่างนี้ได้ในความรู้สึก
หนึ่ง ก็คงจะมีอย่างท่านรองธีรพลเองก็มี
น้องตีเขามีอยู่แล้วขานี้
ท่านก็มีของเขาในใจของผมก็มีในใจ
อืม
ในเรื่องของการบังคับในเรื่องของการตรวจสภาพหรืออะไรพวกนี้
อือหือ
เพราะว่าตัวทางขนส่งเองเนี่ยเราเองก็พยายามตรวจสภาพ2 ครั้งอยู่แล้ว
ครับ
แล้วรถตอนนี้เราอยากจะ อย่างวันนี้คุยกับท่านผู้ว่าเนี่ยท่านบอกว่าเอางี้ได้ไหมรถที่มาจากต่างจังหวัดเนี่ย ก่อนที่จะข้ามเขาปะตองเนี่ย ต้องตรวจสภาพก่อน
โอ้เยี่ยมเลยถ้าทำได้
คนขับเนี่ย ต้องเข้าไปอบรมก่อนชั่วโมง2 ชั่วโมง
อืม อืมคือต้องเป็นคนที่รู้พื้นที่อย่างเงี้ยเหรออ๋อ
อืม
ก็ไอ้นี้อาจจะเป็นแนวทางหนึ่งเป็นแนวทางหนึ่งที่เรามานั่งคุยกันแล้วหาความเป็นไปได้
นี่เป็นมาตรการท่านก็มีความคิดของท่าน ครับ
เช่น เราต้องแจ้งผู้ประกอบการขนส่ง
ค่ะ
ให้สำนึกถึงตัวนี้ด้วย ผู้ประกอบการขนส่งไม่เป็นไรนะเราคุยได้
อือฮึ
เขารู้เพราะเขาเป็นเจ้าของกิจการ
ครับ ในพื้นที่ด้วย
แต่ผู้ประกอบการท่องเที่ยวสิ เขาไม่มีรถของตัวเองอะไปเช่ารถจากข้างนอกมาใช่ไหมฮะพอไปเช่ารถจากข้างนอกคือเขาหวังผลกำไรรถจะเป็นยังไงไม่รู้
อืม อืม
รถสภาพไงก็ไม่รู้
ก็อย่างที่หัวหน้าบอกอ่ะมันต้องสร้างจิตสำนึกแต่การสร้างจิตสำนึกตอนเนี้ยมันจะสายไปไหม
ไม่สายฮะ เราดีกว่าไม่ทำ
<chuckles> ดีกว่าไม่ทำอะไรเลย
ผมว่าเราไปข้างหน้าดีกว่า
คือประชาชนก็จะมองว่า แต่ผมไม่รู้นะว่าประชาชนก็ยังมีความเคลือบแคลงหรือสงสัยอยู่เสมอว่า เอ๊ะที่ผ่านมาเนี่ยมันก็เล็ดลอดกันมามันตรวจกันอย่างไร
อืม
ผมเคยไปดูตรวจเลยแต่หลายคนบอกว่าให้พี่ไปดูอะตรวจยังไงก็ไม่เจอเพราะอะไรเพราะเขาจะตรวจเขาก็เตรียมพร้อมมาแล้ว
อืม
แล้วเวลาตรวจไม่มีคน
อืม
ในที่หมายความว่าไม่มีผู้โดยสารไม่มีน้ำหนัก
มันไม่ใช่อย่างนั้น
คือประชาชนเข้าใจอย่างนั้นหัวหน้า เขาก็จะคือมาคอมเมนต์มาแสดงความเห็นในผมในเฟซผมว่ามันเป็นอย่างนี้อย่างนี้บางมีพี่คนผมก็ไม่รู้เดี๋ยวผมก็จะถามหัวหน้าต่อกี้เขายกป้าย10 นาทีขอเวลาที่เหลือเนี่ยแหละ
อืม
มีพี่ที่ผมว่า แกน่าจะรู้อะไรมาพอสมควรก็เลยฝากมาที่ผม คอมเมนต์มาเลยผมกับหัวหน้าเป็นเฟซกันแต่ไม่ได้ค่อยหัวหน้าได้ ระบุมาว่ารถบัสในปัจจุบันเนี่ยใช้แคสซีเก่าโดยไปต่อเฉพาะ body ใหม่ที่บ้านโป่ง
อืม
แล้วนำ เข้ามาใช้ในบ้านเราก็เลยทำให้สมรรถนะของรถเนี่ยเนื่องจากมันเป็นแคสซีเก่าทั้งหมด สภาพมันเก่าอยู่แล้วครับตัวขับเคลื่อนทั้งหมดแต่ body เวลาตรวจใหม่ ผมในความรู้สึกผมก็ยังมีอะไรที่แย้งคือว่าเอาแต่เขาตรวจที่ไหนอ่ะ ก็เลยจะถามหัวหน้าว่าข้อเท็จจริงเนี่ยมันเป็นยังไง
คือตัวแคสซีนี่มันก็เป็นท่อนเหล็ก
ใช่ครับเป็นท่อนเหล็กอยู่ท่อนล่าง
ใช่ไหมฮะ ตอนนี้ เขาให้ใช้ได้ถึง50ปีด้วยซ้ำ
โอ้โห
นะครับคือตัวแคสซีมันไม่เสียหายอะไร ใช่ไหมครับเพราะเป็นเหล็กเหนียวยืดหยุ่น
ก็คือ อือฮึ
เป็นเหล็กที่มีคุณภาพอยู่แล้ว
แล้วตัวขับเคลื่อนอะไรก็
เพราะฉะนั้น ตัวที่ สำคัญก็คือตัวบังคับเลี้ยวบังคับล้อ
อืม
ตัว engine
ครับพวกนี้จะใหม่หรือมันมาอยู่แล้ว
ใช่ไหมระบบ มันถ้าทำก็ต้องทำใหม่ ถ้า rebuild
ครับ
renovate ใหม่ก็คือ
อ๋อก็พร้อมกับตัวถัง
ก็ ถ้าทำแล้วเขาส่วนใหญ่เขาก็ทำหมดอะ ทั้งระบบเบรกเพราะ
อืม
ทำทีก็เป็นล้านล้าน
หัวหน้าแล้วจะที่ไอหัวหน้าเคยไปดูการต่อรถบัสในบ้านเราไหมครับในประเทศไทยเราเนี่ย
เคยครับ เคย
วิธีการต่ออย่างที่เราเห็น
โอ้
ก็มาตรฐานปกติ
ก็มาตรฐานฮะ
มันก็เลยเนี่ย
อย่างยิ่งของเชิดชัยเนี่ยมาตรฐานมาก
โอ้อันนั้น เขามีชื่อเสียงแต่เพียงว่าปัจจุบันเนี้ยหลายคนก็ยังมีการเคลือบแคลงเรื่องของสิ่งพวกเนี้ย เอ๊ะดูอย่างเนี้ย ถ้ามันไม่เกิดเขาก็แค่คิดแต่เมื่อเกิดแล้วหัวหน้าเห็นไหม มันเก่าเห็นไหมปล่อยให้วิ่งเห็นไหมขนส่งคอร์รัปชันผมก็เลยว่าเอาเลยถามหัวหน้าตรงๆมันจะคอร์รัปชันตรงไหน
อืม อืม
ผมก็อยากรู้เหมือนกัน
<laughs> ไม่ก็เลยผมจะถามหัวหน้าเนี่ยหลายคนน่ะนักเลงคีย์บอร์ดใส่มาเลยเนี่ยหน่วยงานพวกนี้คอร์รัปชันทั้งนั้นเนี่ยมันถึงตายทุกวัน
ปล่อย ปล่อยให้หลุดมา
ไม่
ปล่อยให้หลุดมาตรวจจริงๆไม่ได้ตรวจไปตรวจกันที่ห้องอาหารไปตรวจโหเฮ้ยมันไม่ใช่สร้างถนนที่ไปตรวจกันห้องอาหารไม่เกี่ยวนะ
อะไรเงี้ยเหรอ แต่ว่าอย่างที่ท่านบอกว่าก็ไม่ได้หมายความว่ารถที่เกิดกรณีทุกคัน
ผม
จะผ่านจากขนส่งในพื้นที่ถูกไหมคะ
อย่างที่หัวหน้าบอกว่าทะเบียนกรุงเทพ
ใช่ไหมคะ
อย่างคันเนี้ยเขาจะเป็นกรุงเทพ
ก็ส่วนใหญ่ ทะเบียนกรุงเทพ
ก็แปลว่าไม่ได้ผ่านจากขนส่งบ้านเราเหรอหัวหน้า
นกกลับมองว่าอย่างนี้เพราะว่า
ผมยืนยันฮะไม่ใช่
ค่ะ
อืม
นกกลับมองว่าสิ่งที่มันสำคัญมันไม่ใช่แค่ตัวเครื่องยนต์ตัวเครื่องนะคะเพราะว่ารถบัสเนี่ย
ใช่
น้ำหนักมันมากนึกออกไหมคะและอย่างที่พี่ก๊อฟเคยบอกว่ามันใช้เบรกที่เป็นหม้อลมใช่ไหมคะว่าเนี่ยเลยคิดอันนี้คิดเองว่าด้วยน้ำหนักมากแล้วก็เป็นหม้อลมเบรกมันต้องมีอาศัยจังหวะถูกไหมคะทีนี้คนเนี่ยถ้าไม่ชำนาญเส้นทางพอจังหวะผิด
เป็นหม้อลม อือหือ ใช่ คุณไปเหยียบแช่ไม่มีทางอยู่
ใช่ไหมคะคือก็เลยคิดว่ามันน่าจะต้องเป็นการผนวกกันระหว่างเครื่องยนต์กับคน
ใช่คนเนี่ยคนแรกเลย
อย่าง อย่างที่หัวหน้าบอกว่าเครื่องยนต์ถ้าไม่ชำนาญถ้าคนเนี่ยถ้าไม่ชำนาญก็เลยคิดว่าเอ๊ะมันจะเกี่ยวกับจังหวะของการเบรกไหมคะ
ประสบการณ์ป่ะหัวหน้า
จังหวะในการเบรกจังหวะในการใช้
มันเกี่ยวมากเลย
ใช่ไหมครับ
ตรงนี้ยังเราจะเห็นว่ารถ วันหนึ่งที่ลงป่าตองขึ้นป่าตองอะนะฮะ
ค่ะ
วันหนึ่งผมว่าเป็นพันคันได้มา
อืม
ทุกวันนะฮะทุกวันเพราะวันหนึ่งต้องเข้าสองรอบ
ค่ะ
อ่าใช่
ใช่ไหมฮะ
ส่งกับรับ
รับกระส่งเพราะฉะนั้นตรงนี้เราจะเห็นว่า
ค่ะ
ถ้าเป็นรถในภูเก็ตเนี่ยเขาจะรู้จังหวะรถติด
ค่ะ
อ่า
ปัญหาที่เกิดขึ้นทุกครั้งคือรถติดจาก ข้างบนมาเลยศาลเจ้าพ่อเสือ
อืม
ค่ะ
แล้วติดยาวเลย
อ่า
ไปจนถึงข้างล่าง
อือฮึ ไปถึงอีกควรหนึ่งใช่
เพราะฉะนั้นการใช้ลมเบรกเนี่ยถ้าคนใช้ไม่เป็น
ค่ะ
หมด
มันจะเริ่มใช้ตั้งแต่ตอนนั้นละ